สวัสดีครับ นี่คือคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับก่อนที่จะไปฟังข่าวกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซโค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ
วันนี้เป็นข่าวดีของสวัสดิ์แคทกันบ้างนะครับกับการเสริมทัพในช่วงตลาดนักเตะไทยลีกเลก 2 ของฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ครับล่าสุดนครราชสีมานะครับได้จัดการคว้าตัวเคนชิโร่แดเนียลครับกองหน้าลูกครึ่งอเมริกันฟิลิปปินส์มาเสริมคมในแนวรุกนะครับแน่นอนครับว่าชื่อของเขามันอาจจะดูธรรมดาไม่ได้ว้าวอะไรมากมายครับแต่รู้ไหมครับว่าประวัติและที่มาของเขานั้นไม่ธรรมดาเลยครับแล้ววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังตามผมมาพร้อมๆกันเลยครับพอฟังชื่อปุ๊บเนี่ยเชื่อว่าแฟนๆหลายคนนะครับที่กำลังดูคลิปนี้อยู่น่าจะคุ้นหูกันมาบ้างนะครับเพราะว่าเคนชิโร่นั้นเคยเล่นในไทยลีกมาแล้วครับในช่วงหนึ่งเมื่อ 2 ฤดูกาลก่อนก็คือในช่วงเลก 2 ของฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นะครับมาสวมเสื้อหมายเลข 9 ให้กับสุโขทัย FC และเอาจริงๆเนี่ยตัวเขาเองก็ทำผลงานไม่แย่เลยนะครับเล่นทั้งหมด 14 เกมยิงไป 3 ประตูพร้อมกับทำ3แอสซิสต์แต่ด้วยความคาดหวังที่ค่อนข้างสูงของค้างคาวไฟในตอนนั้นนะครับทำให้เขาไม่ได้ไปต่อกับทีมหลังจากที่หมดสัญญาและก็แยกทางกันไปหลังจบฤดูกาลนั้นนะครับคราวนี้มาว่ากันถึงเรื่องของนครราชสีมา มาสด้า เอฟซี ครับทำไมต้องมาลงเอยที่กองหน้าทีมชาติฟิลิปปินส์คนนี้เรื่องนี้นะครับผมพอจะมีคำตอบให้นะครับอย่างแรกเลยคือเราต้องมองไปที่สวัสดิ์แคทก่อนนะครับด้วยความที่ฤดูกาลนี้พวกเขามีโควต้าต่างชาติ 3 เอเชีย 2 แต่โควต้าอาเซียนยังไม่มีเลยนะครับโอเคแหละสำหรับบางทีมด้วยเรื่องของงบประมาณนะครับก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ในตัวอาเซียนก็สู้ใช้นักเตะไทยดีกว่านะครับเงินเดือนก็พอๆกันแล้วก็ความสามารถในด้านของฝีเท้าเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างสูสีกันนะครับไม่ได้โดดเด่นไปมากกว่ากันสักเท่าไหร่นะครับแต่ปัญหาของโคราชต้องบอกว่าการเสริมกองหน้าในโควต้านี้ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดเพราะสถิติการทำประตูของพวกเขา 14 เกมก่อนหน้านี้นะครับและยังเหลือนัดตกค้าง1นัดเนี่ยยิงได้ 17 ลูกเท่านั้นครับและนักเตะกองหน้าที่เป็นดาวซัลโวของทีมก็เป็นดิวิสัน แฟร์นันเดสที่ซัดไป 4 ประตูรองลงมาก็เป็นเดนิสมูริโลกับเกรกฮูล่าอีกคนละ 3 ประตูเท่านั้นนะครับคือถ้าเราจะไปการันตีจำนวนประตูนะครับว่ายิงมากยิงน้อยเนี่ยคงไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าการเสริมทัพครับแน่นอนว่าเคนชิโร่แดเนียลก็จะมาช่วยให้โค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นนะครับมีตัวเลือกในแนวรุกมากขึ้นในโควต้าอาเซียนที่ยังว่างอยู่ครับและเคนชิโร่เองเนี่ยคือนักเตะที่สามารถเล่นได้ทั้งกองหน้าตัวเป้าและกองหน้ากึ่งปีกหรือพูดง่ายๆว่าเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุกเลยนะครับโดยเฉพาะ3ตัวบนนะครับกองหน้ากึ่งปีกซ้ายกองหน้ากึ่งปีกขวาแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างที่บอกไปนะครับและสไตล์การเล่นของเขา เป็นกองหน้าที่มีความเร็วพอสมควรครับโดยรูปร่างที่มีความปราดเปรียวสูงเกือบ 180 เซนติเมตรส่วนตัวผมมองว่าจุดเด่นที่สำคัญเนี่ยทั้งตอนเล่นให้กับสโมสรและก็ทีมชาติของเขานะครับคือการหาช่องแล้วก็หาพื้นที่ว่างที่เก่งมากนะครับคือพยายามจะวิ่งสอดไปอยู่ระหว่างแนวกองหลังแล้วก็เล่นบอลแบบทะลุช่องครับคือวิ่งไปหาพื้นที่ว่างและให้เพื่อนเนี่ยคอยหยอดบอลคอยแทงบอลไปให้นะครับอีกอย่างคือการใช้จังหวะในการเล่นน้อยครับเอาง่ายๆเลยครับแต่ละประตูนะครับที่เขายิงได้ส่วนใหญ่แล้วนะครับคุณลองไปหาคลิปดูหรือว่าไฮไลท์ดูก็ได้นะครับคือเล่นไม่เกิน2จังหวะครับนับจากตอนที่ได้ลูกบอลนะครับและจมูกของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างไวนะครับเวลาตามเล่นในจังหวะ2ซึ่งตรงนี้อย่างน้อยก็น่าจะพอช่วยแบ่งเบาภาระของกองหน้าต่างชาติของสวัสดิ์แคทได้ไม่มากก็น้อยนะครับอย่างเช่นการมีตัวมา rotation ในแง่ของ squad depth เนี่ยก็ดีด้วยซ้ำไปครับเผื่อใครเจ็บใครแบนก็ยังมีตัวทดแทนเพราะอย่างที่บอกไปครับว่าเคนชิโร่นี่แหละครับที่เล่นได้ทุกตำแหน่งในเกมรุกแล้วก็อาจจะไม่ต้องรอปรับตัวนานนะครับเพราะว่ามีความคุ้นเคยกับไทยลีกอยู่แล้วส่วนล่าสุดนะครับในวัย 29 ปีเนี่ยเขาก็เล่นให้กับสโมสรสตาเลียนลากูน่านะครับในลีกสูงสุดของฟิลิปปินส์ลงไป 5 เกมยิง 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ก่อนที่เขาจะกลับมาไทยลีกคำรบ2นะครับคราวนี้ครับมาพูดถึงเรื่องของชื่อเคนชิโร่แดเนียลนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่ดูคลิปอยู่นะครับอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยผมพูดสัญชาติผิดหรือเปล่านะครับที่บอกว่าเป็นลูกครึ่งอเมริกันฟิลิปปินส์เพราะว่าชื่อเคนชิโร่เนี่ยมันญี่ปุ่นชัดๆเลยครับคือผมจะเล่าแบบนี้นะครับว่าเคนชิโร่แดเนียลเนี่ยคือนักฟุตบอลเชื้อสายอเมริกันฟิลิปปินส์จริงๆครับคือพ่อของเขาเนี่ยเป็นคนอังกฤษแม่เป็นคนฟิลิปปินส์แต่ไปเกิดที่สหรัฐอเมริกาครับส่วนสาเหตุที่เขาได้ชื่อแบบญี่ปุ่นจ๋าแบบนี้นะครับต้องย้อนกลับไปตอนที่แม่ของเขาตั้งท้องเลยครับเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากตอนที่พ่อของเขานะครับที่ชื่อว่าแกรี่แดเนียลส์นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องศิลปะการต่อสู้ดีกรีแชมป์คิกบ็อกซิ่งในช่วงปี 1980 นะครับก่อนที่ 10 ปีต่อมาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเส้นทางมาเป็นนักแสดงที่เคยร่วมแสดงกับดารายอดหนังบู๊อย่างเฉินหลงมาแล้วและมักจะได้รับบทแนวๆพระเอกนักบู๊กับหนังแอคชั่นในหลายๆเรื่องนะครับทั้งเรื่อง Street Fighter 2 นะครับรับบทเป็นเคนจนกระทั่งเรื่องราวเนี่ยมันมาบรรจบเอาครับในปี 1995 ครับที่มันมีมังงะญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งที่ดังเป็นพลุแตกเลยนะครับชื่อว่าหมัดเทพเจ้าดาวเหนือหรือว่า Fist of North Star นะครับที่ในไทยเองก็เป็นที่นิยมมากเลยนะครับแถมมังงะเรื่องนี้เนี่ยยังดังจนชนิดที่ว่าฮอลลีวูดครับต้องเอาไปทำเป็นแบบภาพยนตร์เลยนะครับแล้วเขาก็ได้ตัวของแกรี่แดเนียลส์ครับพ่อของเขานี่แหละครับรับบทเป็นเคนชิโร่พระเอกของเรื่องเลยนะครับแต่สุดท้ายครับมันก็เหมือนกับหนังรีเมคจากอนิเมะที่มาเป็นภาพยนตร์ในหลายๆเรื่องนั่นก็คือพอออกฉายแล้วเนี่ยมันจะได้กระแสตอบรับที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับอย่างเรื่องของ Fist of North Star หรือว่าหมัดเทพเจ้าดาวเหนือก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะมันถูกได้รับการวิจารณ์ว่าเป็นหนังดัดแปลงยอดแย่เลยครับเพราะว่าบทกับเนื้อเรื่องเนี่ยมันหลุดโครงจากต้นฉบับไปเยอะเลยนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นแกรี่ แดเนียลครับก็มีความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับและนั่นก็ทำให้ลูกชายของเขาถูกตั้งชื่อว่าเคนชิโร่ แดเนียลส์ซึ่งทุกวันนี้ก็กลายมาเป็นนักเตะทีมชาติฟิลิปปินส์ตามเชื้อสายของคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเขาก็เคยลงเล่นให้กับทีมชาติฟิลิปปินส์ในศึกอาเซียนคัพเมื่อ 2 ปีก่อนด้วยนะครับ ก็จากนี้ครับแฟนๆสวาทแคทเองก็คงจะได้เห็นฟอร์มและใกล้ชิดกับทายาทของเคนชิโร่แห่งหมัดเทพเจ้าดาวเหนือฉบับคนแสดงแน่นอนแล้วนะครับ และมารอดูกันนะครับว่าเขาจะกลับมาช่วยให้นครราชสีมาบรรลุเป้าหมายในไทยลีกฤดูกาล 2024 ถึง 2025 นี้ได้หรือไม่ครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของเนื้อหาในวันนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานคิดไซด์โค้งด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ